ทุกท่านครับเพื่อนๆครับ หลายคนตำหนิติเตียนว่าเหตุใดทำบุญแล้วจึงไม่เห็นผล เป็นเพราะการสร้างบุญสร้างความสำเร็จในปัจจุบันจำเป็นต้องอาศัย โดยอ้างอิงจากหนังสืออินตกเทพทำนายและพระมหาคาถาศักดิ์สิทธิ์ พวกเราชาวพุทธแต่ละคนล้วนเคยทำบุญให้ทานมาแล้วทั้งสิ้น ทั้งในชาตินี้และชาติก่อน ถ้าจะนับบุญก็คงใหญ่ เท่าภูเขาเหล่ากา หรือเท่าก้อนโลก แต่ไม่รู้จักใช้บุญของตนเองให้เกิดประโยชน์ในปัจจุบันชาติ จึงต้องตายแล้วไป รอตายแล้วไปรับบุญในสวรรค์ คนทำบุญจึงชอบบ่นว่าทำแต่บุญไม่เห็นได้ดีสักที ที่เป็นเช่นนี้เพราะเขาไม่เคยให้บุญแก่เทวดาที่รักษาตนเอง ไม่เคยให้เจ้ากรรมนายเวรที่ตามจ้องกันอยู่ ไม่เคยให้เทวดาและญาติทิพย์ที่อาศัยอยู่ในเขตบ้าน เขตเรือน ไม่เคยให้เทวดาที่รักษาเจ้า นายของตัว เทวดาเหล่านั้นบางองค์อาจมีบุญน้อย มีฤทธิ์น้อย จึงไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเราได้มาก แต่ถ้าเขาได้รับบุญจากเราบ่อยๆ เขาจะกลายเป็นเทวดาที่มีฤทธิ์มีอำนาจ สามารถช่วยเหลือให้เราประสบความสำเร็จได้ดังใจหมาย บางคนอ้างว่าทำบุญทุกครั้งก็กรวดน้ำให้เทวดาและเจ้ากรรมนายเวรทุกครั้ง ก็ไม่เคยเห็น อะไรเปลี่ยนแปลง โปรดเข้าใจว่า ท่านให้เป็น สำคัญต้องให้เป็น ถ้าให้ไม่เป็นเขาก็จะไม่รับ เช่น ให้ไม่เจาะจง หรือแสดงบุญหมดแล้วจึงกรวดน้ำให้เขาก็ไม่รับ หรือเขาอาจไม่ได้รับ เมื่อกำลังให้ของแก่ให้ของแก่ใคร ไม่ว่าจะถวายของแก่พระสงฆ์ให้ของแก่บิดามารดาพี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย แม้เอาข้าวให้หมากิน เอาอาหารโยนให้ปลากิน เอาเศษอาหารโปรยให้มดกิน ย่อมเกิดกระแสบุญ ขึ้นเป็นแสงเรืองรองแผ่ออกมาจากตัวผู้ให้ เพียงไม่กี่วินาทีแสงนั้นก็จะพุ่งหายขึ้นไปบนเบื้องบน แล้วไปสะสมเป็นกองบุญของผู้ให้บนเทวโลก ดังนั้นชนะ ดังนั้นการให้ของแก่ใครจึงควรอธิษฐานจิตคิดทันทีว่าบุญนี้ จงเป็นของเทวดาผู้รักษาตนของข้าพเจ้า หรือบุญนี้จงเป็นของเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า หรือบุญนี้จงเป็นของเทวดาภูตผีปีศาจเปรตครุฑนาคยักษ์ที่อาศัยอยู่ใน เลือกสวนไร่นาหรือเคหสถานบ้านเรือนของข้าพเจ้าหรือบุญนี้ จงเป็นของเทวดาผู้รักษาบุตรของข้าพเจ้าจงเป็นของเทวดาผู้รักษาบิดามารดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ต่อนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการ แก้ไขในจุดไหนเช่น บุตรของเราเป็นคนเกเรเหลือเกินชอบสร้างแต่ความเดือดร้อนสั่งสอนไม่ฟังแบบนี้ ต้องให้เทวดาผู้รักษาตนเขาเป็นผู้ขนาบตักเตือน วิธีเทวดาตักเตือนนั้นท่านก็สั่งการไปที่ความรู้สึก นึกคิดจิตใจของเขาถ้าเทวดาประจำตัวเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิเมื่อได้รับบุญบ่อยๆเทวดา ก็รู้สึก ถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวของเขาเองชีวิตที่สุขสบายขึ้นมีฤทธิ์อำนาจขึ้น เขาก็จะทราบได้เองว่า สิ่งที่เขาได้รับนั้นมาจากไหนเมื่อเราอุทิศบุญให้ท่านก็อธิษฐานว่า เมื่อเทวดาได้รับบุญแล้วขอให้เทวดามีความสุขมีกินมีใช้มีเสื้อผ้าที่อยู่อาศัย และขอให้อบรมตักเตือนลูกของข้าพเจ้าให้เป็นคนดีด้วย ดังนี้ไม่นานหรอกจะเกิดกรณีพิสดารขึ้นกับบุตรเกเรคนนั้น จนต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นคนดีแน่นอน สาเหตุหรืออยากจะให้สามีภรรยาคู่ครองของตนที่เป็น ที่น่าเอื่อมระอาเหลือเกินอยากให้คู่ครอง ดีรัก เรา และเลิกประพฤติความชั่วเหลวไหลก็ทำให้แบบนี้เช่นกัน กับที่ให้บุญแก่เทวดาที่รักษาบุตรของเรากิจการค้าขาย ของท่านล้มเหลวหรือซบเซาเมื่อท่านทำบุญทุกครั้งควรอุทิศให้เทวดาประจำตัวของท่านและเทวดาที่ดูแลกิจการ ของท่านด้วยไปพร้อมๆกันแล้วอธิษฐานว่าเทวดารับบุญของเราแล้วโปรดช่วยเหลือกิจการธุรกิจของเราให้ประสบความสำเร็จด้วยเถิด ถ้าร่ำรวยจะทำบุญให้ท่านยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกจะใช้คำเรียกตนเองว่าข้าพเจ้าหรือว่าเราก็ได้ทั้งนั้น ร้านค้าขายจะเป็นร้านอะไรก็แล้วแต่เมื่อทำบุญก็ให้อุทิศ แก่เทวดาที่รักษาร้านค้านั้นๆแล้วบอกว่าเทวดาเมื่อได้รับบุญแล้ว โปรดเรียกลูกค้าให้มาอุดหนุนมากๆด้วยการอุทิศบุญไม่ต้องพูดไม่ต้องกรวดน้ำ ให้ใช้การคิด ต้องรีบคิดทันทีอย่าชักช้าเพราะแสงบุญที่เกิดขึ้นจะดำรงอยู่ไม่กี่วินาที แล้วจะหายไปอยู่ในสวรรค์ถ้าฝึกบ่อยๆเราจะชำนาญในการคิด เพราะมีกระแสแรงกว่าการพูดออกจากปากเวลาหย่อน ก้อนข้าวลงในบาตรให้คิดส่งบุญทันทีและให้คิดชัดเจนว่า ให้คิดชัดเจนอย่าเลือนลาง ให้ของแก่ใครเมื่อของหลุดจากมือของเราก็ให้คิดทันทีอย่าล่าช้าหรือรีรอ การรักษาโรคภัยที่เกิดกับตัวเรา สืบเนื่องมาจากนายเวรผู้เครียดแค้นชิงชังกระแส กระทำทั้งสิ้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ฆ่าสัตว์ย่อมอายุสั้นผู้เบียดเบียนสัตว์ย่อมสุขภาพไม่ดีดังนั้น การต้องรักษาต้องส่งบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยนั้นๆและให้เทวดาผู้รักษาตัวเราในขณะเดียวกันโปรดอธิษฐานว่า หมอใดยาใดที่สามารถรักษาอาการนี้ให้หายขาดได้ขอให้เทวดาจงนำหมอนั้น มารักษาตัวเราเจ้ากรรมนายเวรได้รับบุญของเราแล้วจงอโหสิกรรมให้เราด้วย ถ้าเราหายเราจะทำบุญให้แก่ท่านยิ่งยิ่งขึ้นไป การอธิษฐานเป็นบุญเก่าอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรที่รบกวน ควรทำวันละหลายๆครั้งจนเขาพอใจอาการป่วยของเราจะหายเร็วขึ้น วิธีการให้บุญเจ้ากรรมนายนายเวรคนทำดังนี้เป็นตัวอย่างเช่น คนป่วยมะเร็ง จุดไหนเมื่อส่งบุญให้ คิดว่าบุญนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่ก่อให้เกิดการเจ็บป่วยตรงพวกเชื้อโรคมะเร็ง เมื่อได้รับบุญแล้วขอให้เจ้ากรรมขอให้เจ้ามีชีวิตที่ดีขึ้น มีภพภูมิที่สูงขึ้นจงหลุดจากภาวะชีวิตชั้นต่ำเดี๋ยวนี้ เมื่อเราหายแล้วเราจะทำบุญให้แก่พวกเจ้า ส่งชีวิตให้พวกเจ้าสูงขึ้นไปเรื่อยๆ พวกเจ้าจงเลิกจองเวรจองกรรมในเราเสียที ตั้งแต่นี้เราจะตั้งอยู่ตั้งตนอยู่ในศีลธรรมเลิกการเบียดเบียนเช่นฆ่าสัตว์ ตัดชีวิตอื่นขอส่งบุญที่เกิดจากการรักษาศีลแก่เจ้าด้วย ผู้มีอาชีพเกี่ยวเนื่องกับการฆ่าหรือเบียดเบียนสัตว์อื่นคนเหล่านี้ต้องสร้างบาปกรรมทุกทุกวันจึงก่อความเครียดแค้นชิงชังให้แก่สัตว์ที่ถูกฆ่าอยู่ทุกวี่ทุกวัน เขาก็พยายามจองล้างจองผลาญแต่ในขณะ ที่บุญเก่าของผู้นั้นยังมีอยู่เจ้ากรรมนายเวรก็จะทำอะไรไม่ได้ แต่หากว่านายเวรได้ช่องทางเมื่อไหร่วิญญาณสัตว์ที่เคียดแค้นเหล่านั้นนายเวรจะตามมาทวง และให้ร้ายทันทีดังนั้นต้องพยายามไถ่ถอนกรรมของตัวตนด้วยการทำบุญ แล้วอุทิศ ให้วิญญาณสรรพสัตว์ที่ตัวเองได้ทำบ่อยๆส่งบ่อยๆเอาเนื้อสัตว์ที่เราขายนั้นทำอาหารถวายพระหรือเลี้ยงผู้อื่น อธิษฐานว่าบุญนี้สัตว์ทั้งหลายที่เราได้ฆ่าหรือผู้อื่นฆ่า เพราะคำสั่ง เขาเหล่านั้นสัตว์เหล่าใดได้รับบุญแล้วขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ มีชีวิตวิญญาณที่ดีขึ้น จงหลุดพ้นจากกรรมเวรที่ตนเองสร้างไว้จงมีภพภูมิที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นเทวบุตรเทวดาในสวงสวรรค์เมื่อได้รับบุญแล้วจงอโหสิกรรมบุญให้แก่เราด้วยเถิด ตอนนี้ นำนะครับวิธีการสร้างบุญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตตั้งแต่การค้าขาย การแผ่บุญให้บุตรธิดาภรรยาหรือการทำสิ่งที่เรามองไม่เห็นยกตัวอย่างวันก่อนมีอยู่คลิปหนึ่ง มีชาวเมียนมาได้ไปตัดหัวงู ไม่ต้องรอชาติหน้าเห็นชาตินี้อันนี้คือ นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำบุญแต่เหตุใดเราจึงไม่ประสบความสำเร็จวันนี้ตั้งใจนะครับบันทึกเสียงมาเพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนๆขอสาธุด้วยกันนะครับ